กี่วันมาแล้วคะที่คุณนะเอาขยะเข้ามาในหัวของคุณ แล้วมันเคลียร์ออกไม่ได้ ไม่ว่าจะมันจะอยู่ในสมองของคุณอยู่ในร่างกายของคุณอยู่ในอารมณ์ของคุณ วันนี้นะคะครูริต้าจะมาสอนวิธีการเคลียร์ขยะ delete มันออกไป ลบมันออกไปให้หมดทำยังไงนะคะ เดี๋ยวมาฟังครูริต้ากันค่ะ เคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะ ข้อแรกคือคุณต้องเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ของตัวเองก่อนค่ะ หลายๆ ครั้งนะคะ แหมอารมณ์มันรู้สึกว่ามันไม่ดีอ่ะ มันทำอะไรมันก็แย่ไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าอารมณ์เราไม่ดีตั้งแต่แรก ดังนั้นเปลี่ยนโฟกัสเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดีนะคะ เปลี่ยนไปฟังเพลง เปลี่ยนไปดูหนัง วางเลยค่ะ โดยเฉพาะโทรศัพท์นะคะ คุณรู้ไหมว่าโลกโซเชียลอ่ะ มันก็มีข้อดีและมันก็มีข้อเสียด้วย เพราะว่าบางทีนะคะ คุณไปเสพสื่อเสพนู่นเสพนี่แล้วคุณก็เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับแบบชาวบ้านอะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไมคนนั้นเขาถึงมีเวลาไปเที่ยวทำไมคนนี้เขามีเวลาไปซื้อของทำไมคนนี้เขาถือกระเป๋าแบรนด์เนมทำไมฉันอะไรก็ไม่รู้ เห็นไหมคะ คุณเอาสภาวะอารมณ์ต่างๆ เข้ามามันเลยทำให้คุณเนี่ยไม่มีความสุขเพราะคุณไม่ได้เคลียร์มันออกไป เอาโทรศัพท์ออกไปก่อนค่ะ เอาโซเชียลต่างๆออกไปก่อน แล้วกลับมาอยู่กับอารมณ์ตัวเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ เปลี่ยนสภาวะร่างกายค่ะครูริต้าเป็นบ่อยมากๆเลยค่ะครูเนี่ยออกไปพบปะผู้คนนะคะ ไปเจอเพื่อนนะคะ แต่ไม่ต้องเอาแบบไปหาเพื่อนกลุ่มนินทาเม้ามอยไม่เอานะคะ พาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มที่จะพาเราเนี่ยพัฒนาตัวเองนั่นเอง หรือว่าไปออกกำลังกายไปเดินช้อปปิ้งหาเพื่อนกินหาเพื่อนเที่ยวให้เปลี่ยนพลังงานโฟกัสค่ะพอร่างกายเราดีนะคะ ทุกอย่างมันจะดีตามด้วยนะคะ ข้อที่สาม เปลี่ยนอารมณ์แล้ว เปลี่ยนร่างกายแล้ว เปลี่ยนคำพูดค่ะ ข้อที่สามเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าคุณจะเครียดขนาดไหน คุณยิ้มแล้วคุณพูดแต่สิ่งดีๆออกมา ร่างกายคุณก็เปลี่ยนแน่นอน คุณดื่มน้ำสิคะ คุณเห็นไหมเวลาที่โมเลกุลน้ำเนี่ยคุณไปพูดอะไรกับน้ำดีๆ สิ่งดีๆ โมเลกุลก็เปลี่ยนดีขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าคุณลองพูดใส่น้ำแบบฉันเกลียดแกฉันเกลียดแกฉันเกลียดแก น้ำโมเลกุลเนี่ยเปลี่ยนไปทันทีเลย ดังนั้นนะคะคำพูดก็มีผลต่อสภาวะอารมณ์และสมองของคุณ ลองเปลี่ยนดูนะคะ พูดแต่สิ่งที่ดีๆให้กับตัวเอง มองหน้ากระจกแล้วแบบ เฮ้ยวันนี้ฉันเก่งจังเลยอ่ะ วันนี้ฉันสวยจังเลย ขอบคุณ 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 คุณรู้ไหมว่าพลังของคำว่าขอบคุณเนี่ยมันมีเป็นพลังมหาศาลมากๆคุณสามารถเสกอะไรในโลกนี้ก็ได้เพียงแค่คำว่าขอบคุณนั่นเองค่ะ สามข้อนะคะ คุณลองเอาไปทำกันดูนะคะ เคลียร์ขยะตัวเองออกไปนะคะ แล้วก็รับแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาชีวิตของคุณก็จะได้มีความสุขค่ะ